สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับมันนี้บาลานพาพี่พาน้องขึ้นมาหารอผู้เด้อครับมันนี้
วันนี้พอกันเสาร์วันเสาร์เนาะ
แม่นครับ
เสาร์ที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อจ้ะ วันนี้ปลางสนงเนาะพาพี่น้อง มาไกลแห่งเด้อจ้ะวันนี้มาที่จังหวัดมุกดาหารเนาะ
แม่นครับ
มาหาเลาะเบิ่งดอกกระเจียวเด้อจ้ะมากับอ้ายเฮาเนาะ
แม่น
ไอ้พ่นพาเลาะเฮาเนาะจ้ะแล้วก็เอื้อยเฮาเนาะ
แม่นครับ มาแล้วกัน
พี่ปิ๊กนะจ้ะมานำกันสี่คนเนาะวันนี้เนาะ
สี่คนครับมันนี้
กับไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าวันนี้ บาลางสนงสิ มีดอกกระเจียวงามๆถอนให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งว่าเนาะล่ะเนาะ
แม่นครับ
สิบานบ่นะจ้ะ
นี่มาหาลูกสาวครับก็เลยลวงมาหาดอกกระเจียวน้ำครับ
แม่น แม่นจะมาหาน้องต้นหอมเนาะเพราะว่าน้องต้นหอมอยู่กับป่าเพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดเนาะหาก็เลยเลยมาหาอ้ายพ่นอยู่มุกดาหารนะจ้ะ
แม่นครับ แม่น ครับ
ไปจ้าไปลงไปตามเบิ่งว่าเฮาสี่คนสิหมานบ่เนาะ
แม่นครับ
ไปกันเลยจ้า
ไปกันครับ
ไปบ้าไปย่างย่าง พูดอ้ายเฮายืนทะเลไอ้พุ่น พูดเอื้อยเฮา บรรยากาศตู้สุดยอด ดอกเล็กของเราเป็นกระเจียวขาวเนาะ
ดอกกระเจียวดอกแรกของเฮาครับ
นี่สิเอาเสียงก่อนเด้อจ้ะ
เสียมขวดเอาที่ซะเนาะ งัดเอาเลยบ่
มันก็ไปถือหัวปะดอกงาม
โอ้ ยงามครับ
งามเลยจ้ะนี่ดอกเล็กของเรา มันมัน
อืม ดอกกระเจียวแดงครับ ดอกงาม โอ้ยงามเลยครับ
นี่กระเจียวแดงแบบนี้ดึงได้จ้ะ
เจียวแดง
โยกโยกหน่อย ปึ๊บโอ้ยงามแฮะ
งามนะครับ
นะ
รอบแรกของปีเฮาเนาะ
นี่จ้ะ
สนุกดอกนึงเอาบ่
ไปละไปละ
ได้บ่
ไปละ
นี่ หึ
ไปละ
เอาไปล้างเอา
งามครับ
อืมกำลังดีเลยครับ
ไปปอกแบบกินกระปุนมาแล้วเนาะ
นี่ ดอกงามเลยครับ
โอ้ยเป็นไงจ้ะ โอ้ย
โอ้ย
นะจ๊ะ
พอดีเลยเนาะ
นี่จ้ะ
พอไปเรื่อยอยู่เนาะ
นี่จ้ะ
งามเลยครับ
ขาวๆอวบๆเลย
ไปลวกกินกระปนเนาะ
นี่จ้ะ กระเจียวขาวเนาะ
นี่ครับ ดอกเพิ่นก็สิบ่ใหญ่ปานใดเนาะเพราะว่าฝนเพิ่นพอจะตกรอบเดียวเนาะ
นี่จ้ะ
นางเฮ็ดหยังอะซะนี่
อ๋อ
โอ้ ขาเหงา
นี่จ้ะ
กระเจียวขาวอีกครับ
หักเนาะอ๋อจะยอม
อ่าล่างขึ้นนี้ กระเจียวแดงครับ อ๋อ
โอ้ยคืองามแท้บ่าว
งามเลยครับ
อะไรบ่ล่ะโอ้ยอวบๆเลย ทำความสะอาดในเด้อจ้ะ บ่ได้ลีลาเนาะแต่ว่าอยากให้เพิ่นสะอาดนะจ๊ะ
แม่น อืม
โอ้ยขายาวแฮะ
โอ้โห นี่ครับ
แต่เพื่อนน่าเหยียบจนคอหักเลย
สีขาว หืม
คนแท้
บ่เห็น
คนแท้ๆละ
ดอกงามเลยเนาะ เจียวขาวครับเอาถึงเลย
อ๋อหัวหลุด
เจียวขาวเพิ่นอยู่เลิกเนาะ
อืม
นี่มากับอ้ายใหญ่เด้อครับมานี่ครับอ้ายพล
เจ้าถิ่น
คือเจ้าทินครับเลาะป่าเลาะผู้ผู้เดียว
โดดเดี่ยวได้
โดดเดียวเดียวได้ อยู่ไกลกันเนี่ยครับแต่อยู่ไกลก็จิมาหาดูอีดอก
ดอกนี่คือคือปลาหลานเนี่ย
มีผู้หน่อยผู้จอยกันนะ
งามเนาะปลาหลานเนาะ
สีงามดีแฮะครับ
กำลังปรุงใหม่อู้ยนะ อ่อนๆนี่ข้ามมาดอกเลยเนาะนี่เนาะ
แมน
แต่ว่าผักหวานบ่ทันเห็นเนาะ แต่ว่าอายเขาก็เก็บมาโดนแล้วนะผักหวานเนาะ
แมนครับ แมน
นางสนองว่ามีโอกาสมีเวลาเดี๋ยวมาหาอายเลย เฮ้ยคืองามแต่ว่าล่ะ
แพ็คคู่งามเลยครับ
เอาไว้ก่อนมือก็สิบังเลยเด้อจะบ่งูเนาะ
แมนครับ
ว่าเพิ่นดึงหญ้ามันจะอู้ย หอมแฮง
ยังหอมไม่ห้อยเลยครับดอกกระเจียวขาว
โอ้ยคือบ่ขึ้นมาเนี่ย โอ้ย
อ๋อ
อืม สวยงามมาก
เจียวขาวนี่เป็นสีหอมกว่าดอกกระเจียวแดงเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ว่าเพิ่นกระดอกใหญ่กว่าเนาะ
แม่นครับ เจียวขาวใส่เสียมจักหน่อยเนาะ
บางดอกก็ต้องใส่เสียมเด้อแต่เพราะว่าดึงเพิ่นแน่นเนาะ
แม่นครับ เปื่อนดินนี่ฝนตกใส่ครับ ซาลงก็พออยู่ข้าง เดี๋ยวจะไปหาซาลงโอ้ดอก โอ้กำลังจูมเลยครับกระเจียว
จูมกระเจียวขาวเนาะ
แม่นครับ
เห็นอยู่นี่สี่ดอกเด้อจ้ะอุ้ยงามแฮง
ฝนตกเนาะ
เปื้อนฝนเนี่ยเนาะ
เปื่อนไหมไปล้างเนาะ
มาอีกอีก งามเนาะ
แม่น
ดอกใหญ่แฮงอ้าวบาลานเด้อเสียดายเด้
อ๋อขาด
เพิ่นเห็นไหมฮะที่ก็ได้
อืม
อ่า
แต่กินแสบแฮง
อ๋อขาดอีกแล้ว
ขาดอีกอะ
เย็นๆเนาะนั่นเป็นผักหวานมันมาละ
ใส่
นั่น
แมน แมน หวานที่สองต้น สองแหนง
สองสองสาม
นี่ สี่
หนึ่งสองสาม
แมนนี่ สี่แมนเบิดตัวน่ะ กำลังพอดีเลย
โอ้ย งามเลย เอาไปแกงใส่หน่อไม้ใส่ อันนั้นเนาะ
ไข่มดแดง
ใส่ไข่มดแดงแล้วก็ใส่ดอกกระเจียวน้ำเนาะ
กำลังแตกใหม่ แม่น
โอ้นี่ก็แม่นเนี่ยเพิ่นกำลังเสียลำบากเนาะ
ไอ้พ่นบ่เป็นมาเด็ดไว้นี่ มันแตกรอบสองแล้วนี่
นี่ห้อยห้อยเด็ดไว้เนาะ
ห้อยห้อยเด็ดไปแล้ว
อายห้อยนะเด็ด
พี่
เก็บเล็กเก็บหน่อยเตือนไปเนาะ
แม่นถ้าหวานเขาต้องเก็บใส่ถุงเลยซะเนาะ
แม่จ้ะมีอยู่ถ้าเราไม่ถุง
จึงสิบ่เหี่ยว พุ่นพุ่นถุงต่อนึง
ไอ้
พี่
อันนี้เลยตัวนี้ น่าเสียตัวนี้ ป๊อดนี่งามแน่ อืมมีสองดิ่งเลยเนาะหมูเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยอายเด็ดอีดี
เด็ดเด็ดไปรอบหนึ่งแตกไหม
เป็นผักหวานผักหวานอุ่มเนาะ
แม่นครับมัน มันเป็นตด
อันนี้เพิ่นจะเป็นอยู่บ่ว่าล่ะ มันเพิ่นจะหน่อยซ้ำนี่บ่
ถ้าเพิ่นไฟเพิ่นใหม่ดูถ้าไฟใหม่เพิ่นก็สิแตกขึ้นเป็นต้นใหญ่อยู่ พูดเอาซับซับจังหน่อยขาดลง
เพราะว่า
จังดึง
แม่นเนาะดึงขาเพิ่นขาเสียดายนะจ๊ะ
แม่น
แต่ว่าดอกกระเจียวขาวนี่ขาเพิ่นก็สิว่ายากแฮงเนาะ
แม่นครับ อืม
ผักหวานผักหวาน
หวาน
เฮาก็สิบ่ได้เอาสุดเนาะ
โอ้ แม่นครับ
เพราะเพิ่นแก่แล้วนะจ๊ะเฮาก็สิเลือกเอาแต่ยอดๆเด้อจ้ะ
เด็ดเอา
นั่น
หอนเอาแห้งครับอากาศอบเอาแห้ง แต่ว่าก็ยังดีอยู่ครับฝนตกมาดินเพิ่นกระซุ่มต้นไม้ชุ่มชื้นดี สานงเห็นอีกดอกนึงครับ
อยู่ไหนบ่ละเบา
ไหน พี่สาวน้องมาพี่ ดอกนึง ดอกใหญ่ๆเลย
จะดึงได้ไหม
โอ้เกือบมันหมดหลอด
สวยๆเลยเดี๋ยวเราก็จะไปดึงออกเนาะ
แม่นเขาจึงไปแต่งเอาครับ กำลังบาน
เปียกจังสีถือหัวเพิ่นหัวเพิ่นก็บ่บ่เน่าบ่ตายเนาะว่าเนาะ
ครับหัวเพิ่นอยู่เลิกเด้อครับ บ่ค่อยถือหัวเพิ่นดอก
ว่าคันเฮาบ่เฮ็ดจังซี่ก็เพิ่นก็หักกันว่าล่ะเนาะ
แม่น
เปื้อนคักติ
ฝนตกค่ำ
เดี๋ยวพาไปอาบน้ำ
เดี๋ยวไปทำความสะอาดออก โอ้โห ดอก
สวยมากสวยมาก
โอ้ งามแฮง
ดอกเบ้อเร่อเลย
โอ้ยขาวจนพูนเลย
อ้าวจนพ
ดอกดอกูสะอาดดีแน่เนาะ
น นี่จ้ะ
โอ้ยเป็นนะครับนี่ โอ้ยงามๆเลยครับ
เรื่องไหนบ้างบ้านล่ะ อุ้ยอวบเพียง อุ้ยหอมๆเนาะ
นี่เป็นช่อเลยครับ โอ้ดอก
นี่
งามเลย
อุ้ยหอม
เป็นพูนเลย
เลย
โอ้ น่ะ
โอ้ยลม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 บ้าเลย
โอ้ยงามแฮงเอาถึงเลย
จะพาบ่
อ๋อโอ้ งามเนาะ
นี่จ้ะ โอ้
คุณนะ
ยนะ มันต้องใส่เสียมสดด้วยจ้ะเพราะว่าดูลักษณะเพิ่นจะอยู่เลยจ้ะนี่
สองดอกเลยนี่ดอกเดียว
สอง นั่น นั่นเนาะงั้น
ผักหวาน
ผักหวานอีกแล้ว ผักหวานเนื้อ
เก็บขี้เก่าเพิ่นเด้
อาย ก็อายจะคลองบ่
แม่น โอ้ยไฟดอกแถวนี้ เขียวขาวครับก็พอไปเรื่อยๆครับแต่ว่าก็บ่หลายแห้งเนาะ
แม่แต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่เนาะ
แม่นครับ งามดีแฮะ
เรานี่ต้องใส่ตัวใส่ นี่
งั้นเอาก็เห็ดปวกเนาะ
กี่มาเป็นที่ปวกเนาะ กระเจียวข้าวนี่ดอกบ่ใหญ่แต่ว่าหอมเนาะโอ้ข้าวยังดอกอะไรวะ
ห้าโจทย์ต่อโจทย์
บ่ใส่เสียมกระดึงบ่ได้เด้อจ้ะเพิ่น ขาดไว้เนาะ
นี่ครับ
นั่น
หวานอมครับ
ผักหวานอมผักหวานพุ่ม ข้างหน้าก็มีได้บ่ล่ะ อู้สิได้หลายเติบอยู่เนาะ
นี่
เก็บอยู่บ่เศร้า
เก็บสะสมไปเรื่อยโอ้ทางคนก็มี หยอดงามเลยครับ
นี่คืองามดิ
แตกออกยาวพอดีเนาะ
มันได้การเพิ่นแข็งเขาก็หลุดอาจจะใบแกงเนาะ
แม่
น่ะ แม่เอียงมาล่ะ แม่ยังคือหอมดีเลย
อี โตคล้ายๆจันน่ะแต่ว่าโตมันโตดำโต สั่นปุ่มๆ
นี่เลยเนาะ
เด็ดเลย
เอาเดี๋ยวนี้เนาะ
เมียน
โอ้มันอ่อนอยู่จ้ะ
เดี๋ยวยังไปแต่งเอา
อุ้ยตัวนี้งามเลยเนาะ
แต่กำลังพอดีเลย
คนน่ะเด็ดเอาหักบนเลยเนาะ
เมียน
ว่าคนยังอ่อนอยู่นะจ้ะโอ้ดอก
หักเลย ลำเพิ่นก็กินได้
ยอดอ่อนๆเพิ่นเกิดไหม
อ่อนๆเนี่ย
ไปดีละให้อายมาเอา ดูนะ โอ้ยงามแต่ว่าล่ะ
แพ็คคู่เลย
แต่ต้องเห็นผักหวานอยู่ก็งามงามดอกกระเจียวเห็นอยู่เพิ่มกันก็งามงามบุ้ยอย่าแดงสีหน้าเนาะ
งามแฮงเนาะ แม่น
อุ้ย อ่ะนี่พุ่นน่ะ
งามดีแฮ งขึ้นมา
เอาหัวขึ้นฟังไว้ มันผักหวานทางหลังมาลางก็มีตัวนี้ โอ้ยงามครับ
งามแฮงครับ
ถ้าน้องเห็นก็ยอดยาวยาวงามงามพุ่นน่ะ บนหอดมองซะน้องเห็นเด้อจ้ะ พุ่นน่ะ
กำลังปรุงใหม่อีกเด้อนี่
นี่ มันหอยอายพ่นนั่นเนาะ
อืม
เอาจ้ะพุ่นน่ะ นี่อายเอื่นนะ อุ้ยงามบ่
งาม
โหตัวนี้ยาวแฮะ นี่
เก็บผักหวานก่อนได้
อุ้ยงามครับถ่ายรูปบ่
เลยเก็บเลย
โอ้อ่อนแฮะพี่เอาเหงาเลยเลยจ้ะน้อง
โอ้โห
เอาไป
เก็บลีเอาใบมัน
ไปดีเอาใบมันไปแกงตัว คนน่ะมันยังอ่อนอยู่เลยบ่ล่ะ น่ะ คนน่ะ
เป็นผักผักหวานอุ่มเนาะ
แม่เด้อคนน่ะ
งามเลยครับ แถวโซนแถวนี้หลายเนาะ
แม่แต่ว่า
แต่ว่าเพิ่นนังบ่เป็นอุ่มใหญ่
เรากับพ่อได้เก็บอยู่เนาะ
แม่นครับ
ทายเน่บ่อยทายเน่เก็บกับลูกๆกันก็หลายเติบแล้วเนาะบ่ล่ะเนาะ
แม่นครับ แถวนี้กำลังแตกเลยเนาะ
หลายอยู่เด้เนาะ
แม่น โอ้งามเลยครับ
นี่จ้ะอุ้มหนึ่งข้างหน้ามัน เก็บในเดี๋ยวห้องกับแปอุ้มน่ะเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยงามเนาะนี่เนาะ
อ๋อ โอ้แตกงามเลยครับ
โอ้ย เก็บผักหวาน อุ้มในเดี๋ยวที่พาพี่พาน้องไปบ้านแล้วเนาะ
แม่นครับ
นี่มาเบิ่งผลงานของเราเด้อจ้ะ โอ้ยงามคักเสียบาลาน
งามแฮงกำลังแตกใหม่
น่า
ยอดสวยๆเลยเนาะ
สวยๆเลย
ครับจะได้พาพี่พาน้องมาบ้านแล้วเนาะ
จ้า
มาเบิ่งผลงานของเราครับ
ผลงานของเราเนาะ
แม่นครับ นี่โอ
ดอกแรกของปีเด้อจากในการเก็บผักหวานเนาะผักหวานป่าก็เป็นดอกกระเจียวเฮาเนาะ
้ แม่นครับ เป็นกระเจียวแดงกระเจียวขาวครับ
แม่นแต่กำลังออกใหม่เนาะ
โอ้ แม่นครับถือว่าหมานอยู่ครับ
แม่แต่เฮาหาแป๊บเดียวเนาะ
แม่นครับ
แต่เดี๋ยวเขาอยู่พอกินอยู่เด้อจากผักหวานเฮาก็มีแต่หยอดใหญ่ๆงามๆอ่อนๆเนาะ
โอ้ได้แกงใหญ่เด้อครับหวานนี่
นี่เด็เป็นหมอบางใหญ่เด้อที่จ้ะนี่
แม่นครับ
นี่เป็นดอกกระเจียวเฮานี่ก็ลวกสองเทื่อก็บ่เบิดเนาะ
แม่น
ประมาณอลังการอยู่เนาะมื้อนี้
ครับ
เฮาก็มาที่จังหวัดมุกดาหารเนาะมาหาไอ้ไอ้พ่นผ้ารอเฮาเนาะจ้ะกับเอื้อยเฮาเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
มาหาเลาะ โขกเลาะปลากับอ้ายเฮาเนาะ กับมันอลังการพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเนาะ
พอได้อยู่ได้กินครับ
ถือว่าหมานอยู่เด้อจ้ะ
ครับฝนกับบ่ทันตกเนาะตกมาเที่ยเดียวครับ
นี่ นี่จ้ะ
เพิ่นดอกกระเจียวเพิ่นกับปงบ่ทันหลายปานใดครับ
นี่จ้ะแต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่เนาะ
ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาลานน้ำแน่ กดกระดิ่งเพื่อสิได้รับคลิปใหม่จากบาลานครับ
จ้าบาลาก็จะนอกก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้าขอบคุณความหักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บาลาจะน้องลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพอกันคลิปใหม่จ้า